ไปครับไปครับไปครับ ไปครับน้องแก้วไปแล้วครับ น้องแก้ว
นะครับอยู่แดง แต่ปลาลูกเล็กอยู่น้ำเงิน เอาน้องแก้วมา
เฮ้ย มหาชัย มหาชัยเจอกับบ่อปลาลุงนิดครับแต่ไม่ได้เป็นเอกขับนะเอกไม่ได้ขับนะครับ
น้องแก้ว จบคู่นี้ก็ฟันจบถึงสูงนะครับ
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับน้องแก้วมาแล้วครับ
ลูกเล็ก
น้องแก้วมาแล้วครับ
บ่อปลาลูกเล็กอยู่น้ำเงิน
น้องแก้วใช้ชื่อบ่อปลาลุงนิดหรือว่าไงฮะ
เอาน้องแก้ว อยู่น้ำเงิน
น้องแก้วใช้บ่อปลาลุงนิดครับ
เอาลงเลยคู่นี้ เอาเอาเอากรรมการ
น้องแก้ววันนี้ใช้บ่อปลาลุงนิดครับ
ไปจูงเรือเสียหน่อย
เอาแล้วโอ้โห
เอาจูงเข้าข้างไปก่อนกรรมการ
สุดอีกแล้วครับ
เอาช่วงระหว่างรอกรรมการ
เจ็ตไม่มีครับเจ็ตไม่มีฮะ
ไปช่วยเหลือ เรือที่เสีย เราก็มาดูคู่นี้กันที่จุดปล่อยตัว ระหว่าง มหาชัยเรือซิ่ง อยู่แดง
นี่นะฮะลำลำที่น้องแก้วขับนะฮะเมื่อ
เจอกับเอกบอปา
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะเราไปเจอกันที่
ลุงนิด
มัสยิดคอริยะนะฮะ
อยู่น้ำเงิน น้องแก้ว ที่กรรมการเขาขอนะขอช่าง ไม่ได้ขอเบอร์ไม่ต้องให้รองเท้าหนูนะลูกเออไม่ต้องให้รองเท้า
<laughs>
อ่าเดี๋ยวรอเรือกรรมการ ไปช่วยเรือเสียปลายสนามก่อนนะครับ
ภูเก็ตชัดเจนครับขอบคุณมากครับ
เออเมื่อกี้นี้แข่งกันไป นึกว่าเกิดพลิกล็อกแดงเครื่องน็อก แต่น็อกเข้าเส้นชัยพอดี
พี่ก้าวนะฮะพี่ก้าวส่งดาวมาให้อีกสิบดวงครับขอบคุณมากครับ
เลย ครับ เอาช่างไปแล้วน้องแก้ว
พี่ก้าวนะฮะพี่ก้าวนะฮะส่งดาวมาสิบดวงขอบคุณมากครับ
เออน้ำหนักไม่ถึง เอาไปเลย สามถุง แหมกรรมการรักมากเอาปลาไปสามถุง
แล้วก็นมเปรี้ยวดัตมิวนะส่งดาวมาให้อีกห้าสิบดวงครับขอบคุณมากครับนมเปรี้ยวดัตมิวฮะ
เออ นั่นชื่นอกชื่นใจน้องแก้วบอกแหมมาแข่งที่นี่ได้ของฝากจากสนามไป
ขอบคุณนะนมเปรี้ยวดัตมิวด้วยนะครับ
เอาปลาไปสามถุง
โอ้กำลังใจมาครับวันนี้กำลังใจมาครับ
เออ น้องอย่าดูที่ดูน้องร้องไห้
ขอบคุณนะพี่ก้าวนะฮะส่งดาวมาให้อีกห้าสิบดวงครับ
โอ้โห เดี๋ยวน้องร้องไห้
โอ้อย่างเยอะครับโอ้โหกำลังใจนะสำหรับ
อ้าวเดี๋ยวรอไปสนามเอาไปสนามเข้าข้างแล้วไม่ต้องออกแล้วนะ
สนามนี้ได้ดาวหลายดวงเลยนะฮะ อากาศเย็นขึ้นทันทีครับอากาศเย็นขึ้นทันทีฮะ
เอาเรือเสียสองลำปลายสนาม เข้าข้างตะลิงไปก่อนไม่ต้องออกมา อยู่กระดึกกระดึกกระดึกมาข้างตะลิงอย่าให้มีคลื่น อ่ากระดึกกระดึกมาอย่าให้มีคลื่น
นี่ครับน้องแก้วกำลังอ่าอยู่นะน้องแก้ววันนี้ใช้ชื่อบ่อปลาลุงนิดนั่นเองนะครับ
ปล่อยได้เลยหรือเปล่าถามปลายสนามดิ เอากรรมการบอกปลายสนามบอกปล่อยได้ เอาเรามาดูคู่ที่สามในรุ่น บี ที เก้า สามแหวน ระหว่าง
นะสำหรับคู่นี้
มหาชัยเรือซิ่งอยู่แดง
น้องแก้วนะครับน้องแก้วนะฮะใช้ชื่อบ่อปลาลุงนิดนะฮะจะอยู่น้ำเงินครับ
เจอกับ บ่อตกปลา
มหาชัยเรือซิ่งนะจะอยู่ฝั่งแดงครับ
ลุก อยู่น้ำเงิน รักใครชอบใครผมรู้ทุกคนต้องเชียร์
คลองสวนชัดเจนขอบคุณมากครับ
น้ำเงินแน่เลย อ่า
<laughs> กรรมการบอกทุกคนต้องเชียร์น้ำเงินแน่เลย
ขับโดยนะครับอันนี้น้องแก้วอยู่น้ำเงิน เอาพร้อมแล้วติดเครื่องครับ เอาพร้อมแล้วติดเครื่องเอากรรมการขอหมายหัวไว้หน่อย เออขอหมายหัวไว้หน่อยนะครับทำสัญลักษณ์ไว้เข้าเส้นชัยจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องนะครับ
โคราชชัดเจนนะฮะ ชลบุรีชัดเจนครับ คือสนามนี้บอกให้นะมันมีโค้งนะฮะมันมีโค้งนะครับ
เอา พร้อมแล้วติดเครื่องเลยนะครับ เอาแดงขอติดก่อนนะครับอ่าเป็นผู้ชายใจใหญ่ขอติดเครื่องก่อนหมาไทยเรือซิ่งติดเครื่องแล้ว นะครับเอา บ่อปลาลุงนิด พร้อมแล้วกำลังจะติดเครื่อง แล้วเรามาดูคู่นี้นะครับรักใครชอบใครนะติดเครื่องแล้ว
เอาครับติดแล้วครับน้องแก้วติดแล้วครับ
ติดเครื่องแล้วลุงนิด เอาซ้ายหรือขวานะครับแดงหรือน้ำเงิน
เอฟซีสาวเมืองนนท์ครับ
แดงหรือน้ำเงินเอา
ไปครับไปครับไปครับ ไปครับน้องแก้วไปแล้วครับ น้องแก้วไปแล้วครับตอนนี้ บ่อปลาลุงนิดไปแล้วครับบ่อปลาลุงนิดไปแล้วนำไปครับ มหาชัยเข้าโค้งแล้วครับตอนนี้เข้าโค้งแล้ว
โอ้ยน้ำเงิน
ไม่ไปครับไม่ไปครับ
แดงหรือน้ำเงิน
น้องแก้วไปแล้วครับยาวเลยบ่อปลาลุงนิดเข้าไปครับ
โอ้ แดงบอกไม่ไหวครับ น้ำเงินเข้าเส้นชัย
น้องแก้วเข้าไปฮะ
น้ำเงินเข้าเส้นชัยนะครับเอามาดูคู่ต่อไปเลย
น้องแก้วเข้าไปครับ
ครับลุงชัยสวนต้มสุกอยู่แดงเจอกับน้อง น้องเปรมนะครับน้องเปรมอยู่น้ำเงิน
ผมว่าตรงโค้งเนี่ยหลายๆลำบางครั้งก็อาจจะเบรกได้ครับบางครั้งก็อาจจะผ่อนเครื่อง
นะครับดูคู่ต่อไปเลยนะครับ คู่เมื่อกี้นะครับน้ำเงินเข้านะครับบ่อปลาลุงนิดเข้าเส้นชัย
น้อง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  น้องยังยังเท้า
เรามาดูคู่ที่สี่ในรุ่น บี ทีเก้าสามแหวน
เดี๋ยวมันโยกมันโยก
นะครับ อ่าระหว่างลุงชัยสวนส้มหลุก เจอกับ
นี่ฮะจังหวะโค้งตรงนี้บางครั้งเรือก็หนาวหนาวเหมือนกันนะฮะ
น้องเปรมอยู่แดงนะครับ น้องเปรมอยู่น้ำเงิน
ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ครับประสบการณ์ครับ
ลุงชัยสวนส้มอยู่แดง โอ้โห
แปดริ้วชัดเจนครับขอบคุณมากครับ
พี่นัทไปหรือยังครับเนี่ย
น้องแก้วกลับมาแล้วครับ
พี่นัทไปยังครับ พี่นัทมูลหลวง หิวข้าวแล้ว
ครับน้องแก้วกลับมาแล้วครับ
เอาเรามาดูคู่ต่อไปกันเลย นะครับในรุ่น บี ที เก้า สามแหวนเสื้อ แดงอ่างเดิมนะครับ เป็นคู่ที่สี่ลุงไทยสวน